พี่ร้องเราหนึ่ง
เพลงเกี่ยว
พอจังเลย
ยังยัง พี่ทำขับเรือให้เหรอ
ไม่เจน
เจนขับเรือ พี่ทำขับเรือเหรอคะ
เจนเจนเจน
เราลงได้ฟัง
อย่างนี้เดี๋ยวเรามาร้องเพลงด้วยกันแล้วกันพี่นะแล้วผมจะเว้นคำไว้ให้พี่ต่อท้ายโอเคไหม อ่า คล้ายๆพี่นะ มาวันนี้แล้วฉันจะว่าเพลงเรือกลัวทีมงาน
จะเบื่อ
ทีมงานพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร
พี่พี่โอ
พี่ก็ถามเราถาม
ต่อเร็วมากเลย
มันไม่ลงสลากพี่โอ
อะไรนะ
สลากมันไม่สอดคล้องกัน
พี่เอาสละใช่ไหม
ใช่
พี่ทำให้ได้นะ
ได้
จริงนะ
จริง
มาวันนี้นะฉันจะว่าเพลงเรือกลัวคนฟังนี่เขาจะ
เบื่อ
หรือว่าให้ว่ามันไม่ทันทำไมไม่ลองลำไม่ทำ ทำท่าออกมานั่งเก๊ก
ห้า
เก๊กหน้า กันเยยเยยนี่แหละมันเป็น ห้องเก่านี่แหละมันเป็นห้อง
ของแก่
ของแก่เขามีมาแต่โบราณออก
คนพื้นที่
ตาละภาคราจากเช่นเขาก็ทอด
พี่บอลเชิญเชิญ
เชิญเลยค่ะเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
ตัวแฟน แผ่นดิน สุโข หรือชัย หรือโค
ลา
มโน ไปยังนคร
ปฐม
หัวแฟน
ไปได้เลยไป
บ้านแหลมบางประมาบางใหญ่โพ เอ๋ไม่เห็นเมตรงไหนถึงมีบ้างก็เหมือนจะไม่มี
ใจ
เออ เอา เดียวเดียวละนอละนอละนอละน้อยนอละนอละนอละน้อยเอา เอา
เชียบเชียบ
เออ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 เพลงเรือเชื่อ ชัด ตามประวัติเคยมีที่พระนคร
สี
กรุงศรี อยุธ
ยา
พระบุรุษยศ
ยา
นั้นจะร้องกันเป็นอา
จิน
ในงานพิธีและทอด
สิน
ผ้า
ป่า
เอ๋ผ้าอ๋อผ้าไหมผ้าไหม พี่เก่งจังเลยอะ เรารุ่นหลังทั้งหมดจึงได้จดจำ
ไว้
จำมา อายุคนั้นท่านร้องกันริมท้องทา
ลา
แต่เท่าสาวหนุ่มอาศัยภูมิปัญ
ยา
รถเลี้ยวเกี้ยว
คด
ขา
เอาพา
โอ้ยลำบากนะ
เออ
เยี่ยวหมาเลย
เอา
เชียบเชียบ
ละนอละนอ
ร้อนขา
เอาพี่ช่วยกัน พี่พี่อยากเก่งตอนท้ายดิ เอาเอา
เชียบเชียบ
เดือนสิบเอ็ดน้ำ เดือนสิบสองน้ำ น้ำท่วม หรือตองน้ำตรงไอ้ฉันก็หันเรือ
ลง
เรือลงจะไปไหนล่ะ ก็หันเรือลงพี่รอดไหมเนี่ย
ไม่รอด
ชวนพวกชวนพ้องทั้งลูกน้องลูก
หลาน
ลูก
ลูก
ลูกคู่ ที่เคยซับซ้อมกันอยู่กันเรื่อย
มา
คนไหนกันแน่ที่เป็น
ยากอ่ะ ยากเริ่มยาก
อุ้ยแล้วทำไมเริ่มยาก
จบเลยพี่จนกว่าเพลงเรือมันจะ
เลื่อยไม้
ได้มา ได้มา ได้มา
ได้มา
พอได้ดิเรื่อยมา
ได้มา